ส่วนที่หนึ่งก็คือ Feel the Space ที่เรามองเห็นด้วยตา ก็เลือกเรื่องนี้เพราะว่าช่วงที่โควิดเนี่ยเราอาศัยอยู่ในสวนแห่งนี้ และที่สวนแห่งนี้เนี่ยก็มีป่าไผ่ เป็นป่าละเมาะซึ่งเป็นเหมาะมากที่จะเป็นฉากหลังของการแสดงเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าคดีเกิดขึ้นในป่าไผ่ และที่นี่ก็ทำงานกัน โดยที่เราไม่ต้องออกไปข้างนอก แล้วก็ใช้คนทำงานน้อยๆคนในการสร้างสรรค์งานชิ้นนี้นะครับ แต่ว่าเราก็เห็นว่าเอ๊ะเราลองเอา จริงๆแล้วมูลี่ไม้ไผ่ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมาก่อนที่จะทำให้นึกถึงราโชมอน คือเราใช้กันฝนจริงๆ แล้วพอพูดถึงราโชมอนพูดถึงต้นไผ่โอ้ยที่นี่มันดูเหมือนแบบถูกสร้างมาสำหรับพื้นที่ที่จะเล่าเรื่องนี้ ก็เลยใช้เป็นฉาก ที่เป็นฉากคำในการพิพากษาแล้วก็เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในป่าละเมาะนะครับ อันนั้นก็คือFeel the Space ที่เรามองเห็นด้วยตาที่มันเอื้ออำนวยต่อการแสดงเรื่องนี้ อีกส่วนหนึ่งก็คือ Feel the Space ที่เกิดขึ้นในใจของกะเองในการทำงานก็คือ ตอนนี้สถานการณ์ในใจเราเองก็มีความแบบ ไม่มั่นใจ ระแวดระวัง ที่จะแบบ ใครพูดอะไรหรือใครเป็นอะไรหรือตรงไหนเกิดอะไรขึ้นเงี้ยทำให้เราเกิดความไม่ไว้วางใจหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้นะครับ ซึ่งมันก็เป็นเหมือนกับRashomon Effect ก็คือ เหตุการณ์ที่มันมีหลากหลายความคิดเห็นที่มันเข้ามา มันก่อให้เกิดการตั้งคำถามในใจเราว่า เอ๊ะแล้วเราเองคิดกับมันยังไงบ้าง เราสามารถที่จะถอดรหัสความคิดอื่นๆออกได้ไหมให้มันเหลือแต่ความจริงจริงๆของเรื่องอะไรเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกสนุกที่อยากจะสร้างงานชิ้นนี้ออกมา แล้วก็เลือกที่จะเล่นเป็นตัวละครหญิงในเรื่องเล่าทั้ง3เรื่อง เพราะว่าเขาได้เปลี่ยนเป็น ผู้หญิงในเรื่องเล่าของโจร ผู้หญิงในเรื่องเล่าของเขาเอง แล้วก็ผู้หญิงในเรื่องเล่าของซามูไร ซึ่งมีมุมมองที่แตกต่างกัน ตรงนั้นเนี่ยมันทำให้ตัวนักแสดงเองได้ทำงานในเรื่องของภาวะทำความเข้าใจของตัวละคร แล้วก็ เอามาเทียบเคียงกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิต ครับผม